วันนี้เรามากิน
กินอะไร
อะไรก็ไม่รู้ทุกคนแต่ว่าเรามากินสเต็ก
ไม่รู้จักกับสเต็กเหรอเขาเรียกว่า Sizzler
ใช่ค่ะทุกคนก็เรียกว่า Sizzler นะคะ
กินกินเป็นเหรอกินผักได้เหรอ
ถ่ายมาถ่ายกลับ
กินผักได้เหรอ กินผักเป็นไหม
ไม่ไปไม่
ส่วนใหญ่มันจะเป็นผักนะกินผักเป็นเปล่า
มาดูเมนูกันเถอะ
อ่า
แม่ตอนนี้ก็มี
อ่ามานั่งโต๊ะแล้ว
หาโต๊ะนั่งได้แล้วค่ะทุกคน
อ่าหาโต๊ะนั่งได้แล้วแล้วหนูจะกินอะไรบ้างเนี่ย
ทุกคนเรามีเกมหนึ่งที่ทุกคนกันที่มันกำลังฮิตนะคะ
ฮะ เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเล่นเกม
นี่เลย
สั่งอาหารก่อน เกมใหม่แล้วหรือ
ใช่สิเขาเล่น
อ่าดู
ตรงเอ็ม
AVA กินอะไรดี
โอะ อะไรดีหนอ อะไรดีหนอ
ดูเมนูเด็กดิ
ไหนเมนูเด็ก ไม่เห็นมีเลย
เมนูเด็กเมนูเด็ก
ไม่เห็นมีสักเมนูเลย
มีหนูเปิดไปเรื่อย
นี่คือน้ำเปล่า
นี่ ยี่สิบเก้าบาท
เมื่อไหร่จะโตสักทีเนี่ย
นี่ เมนูของคุณได้แล้ว เหมือนอะไรเนี่ยสปาเกตตี้ คาโบนาร่าเหรอ
ทุกคนคือเราขอโทษเราลืมว่าวันเราสั่งไม้สแต็กมาใช่ไหมแล้วเราลืมเรากินไปหมดแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวให้ต่อ
ได้ ก็พ่อสั่งมาสเน็คมาให้สี่รสชาติเลย
ใช่ คือมันเป็นรสปริศนาแล้วเราลืมด้วยทุกคน
รสปริศนามันคือรสอะไรอะหนูอ่านหรือเปล่า
มันเหมือนสามรสชาติปนกัน
อร่อยไหมอะ
อร่อยมากทุกคน
อร่อยมากเลยเหรอ มันเป็นถุงสีอะไรนะ
เออมาเป็นสีดำ
ถุงสีดำเหรอ
อ๋อแล้วก็เพิ่มอันนี้ให้ลูกด้วย
อืม
ตาย
อะไรอะ
หนูตายเนี่ยหนูตายหนูก็จะหนูหนูก็จะอวดแล้วแต่มันตาย
เก เกมอะไรของคุณอะ มันคือเกมอะไรอะลูก
เอิม
ฮะ
เอิมเอิมเอิม
คือเกมอะไรของคุณ เอาใหม่เอาใหม่ตัดโฆษณาออกก่อน ไอ้ทุ่งทุ่งเหรอเกมทุ่งทุ่งเหรอ
นี่นะคะทุกคน ชุงชุงอันนี้คือบัตเอิมเรมเรมเรมบัมบดีโดโคโคดีโดอะไรดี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 น่ะ
ตัวอะไรอะ
วางไว้ก่อน
มีเกมมาเล่นตลอดเลยโหลดเกมตลอดเลย มันมัน
แต่เกมหนูน้อยมากเลยนะ
มันผสมมาลูกมันเป็นตัวผสมมาลูก
มันคือเกมผสม
อ๋อเกมผสม สนุกไหม
สนุก
ว่า ไหนหนูกินอะไรได้บ้างเนี่ย
หนูอยากกินสเต็ก
รอก่อนลูกรอก่อนยังไม่ยังไม่มาหนูกินอย่างอื่นไหมล่ะหนูดูดิหนูกินอะไรได้บ้างเนี่ย
หนูอยากกินอันนี้
มันคืออะไรช็อกโกแลตอ่ะกินช็อกโกแลตอ่ะอันนี้เป็นเยลลี่นะ
อันนี้
เยลลี่หยิบไปเลยลูกหนึ่งอัน หยิบดีๆ อันนี้ได้ไหมอันนี้เป็นคล้ายๆโยเกิร์ตไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้นี่ ไหน อ๋ออันนี้ไปลองกินดูก่อนใช่ไหม หอมไหม
ลองดูมันดู
นี่หอม เอาไอ้นี่ไปด้วยไหมเอาเยลลี่ไปด้วยไหม สลัดบาร์นะครับเอวากินไม่เป็นผัก อันนี้ไปกินก่อน นมของแม่ครับ
โป๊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 
อุ้ย ต้มยำ
โป๊
เอาไปที่โต๊ะก่อนไหมโอเค ลองกินดูก่อน กลิ่นรสชาติเป็นไงลูกสตรอเบอรี่ไหม ครีมครีมใช่ปะ
เอวาเอาซุปเห็ดป่ะ ลองกินซุปเห็ด
เป็นไงลูก
มันจืดจืด
จืดๆเหรออันนี้น้ำส้มคุณ
เอวาลองกินซุปเห็ดไหม เอาแบบจะไปตักให้ ซุปเห็ด
ก็เผ็ดกินกับสปาเกตตี้ไหมลูก
นี่สปาเกตตี้อ่ะ
ไม่ใช่สปาเกตตี้ของเอวา
ใช่เป็นเส้น
นี่มันผัดหมี่
อ่ะเอวาลองขนมปังเอามือกัดเลยเอวาเอามือหยิบกัดเลย กินเป็นไหมนะ
จะทำ
ยกไปเลยงับเลย
อร่อยมากนะ
จริงเหรอ
ขนมปังฟิลเลอร์
โอ้โห ชุดใหญ่เป็นไง งับ หอมหอมไหม
อร่อยเห็นไหมบอกแล้วอร่อย
<laughs>
เพิ่มไหมเพิ่มไม่ต้อง
เป็นไงโอ้โห กินกับน้ำส้มนะอร่อยเลย
กินไหมกินไหมกินไหม
เอวากินกับน้ำส้มอ่ะอร่อยเลย
กินไหมกินไหม
กินกิน
ไม่ให้กินหรอก
กินกับน้ำส้มเลย นี่เอาครีมนี้เอาครีมนี้ป้ายดิแล้วก็กัด แต่งก่อนแต่งก่อน อ๋อ ทาเป็นครีม
มันติด
มาแล้วของพ่อสลัดกับซุป เห็ดใส่เบคอน ของคุณกินอะไรต่อ
เอิม
รอของคุณสปาเกตตี้คาโบนาร่า
อุ๊ยน่ากินจังเลย
มาแล้ว มาแล้ว
คนเคยกินกันไหมทุกคนเคยมาเซ็นทรัลนครปฐมไหม ทุกคนคอมเมนต์มาบอกด้วย
อ่ะลองกินดูลูก
คลุกก่อนคลุก
คลุกก่อน
อืม คลุกให้เข้ากันไม่งั้นจะไม่อร่อย
มันบดคุณไม่ใส่เครื่องเลยเนี่ยแต่แต่มันบดกับ กับข้าวโพดอ่ะ
หนูกำลังทำสูตรใหม่อยู่
โอ้โห สูตรใหม่อีกแล้วเหรอขอลองกินเฟรนช์ฟรายหน่อยนะ
มัน ข้าวโพดใส่อันนี้ ไม่ต้องข้าวโพดใส่มันหมดอาชีพหรอก
เฟรนช์ฟรายกรอบเลย
พ่อเอาข้าวโพดมาใส่อันนี้ให้หน่อย
ตักเลยลูก
ต้องให้เข้าๆกันเลย
นี่สูตรใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ มากินกันเลย
โอ้โห โดนไหม โดนไหมบอกหน่อย
อร่อย
อร่อยอ่ะ ระวังเสื้อเลยลูก โอ้โหเป็นไง <laughs> ถูกใจไหม
มัมมัม
อ่ากินเลยเบคอนกินไปไหมลูก กินมันบดก่อน ลองดูมันบดที่นี่นี่กับซานตาเฟ่ไหนอร่อยกว่า
อืม
ต่างกันหน่อยคล้ายๆไหม รสชาติเป็นไงลูก รสชาติเป็นไงคล้ายๆกันไหม
กาแฟอร่อยกว่า
อ๋อโอเคแต่ก็กินได้ใช่ไหม อ่า
สูตรใหม่อีกแล้ว
มัมมัมเลยสูตรใหม่อีกแล้วผสมไปเลย
ผมผม
ผสมไปเลย โอ้โหคลุกให้เข้ากัน โอ้โหดูทำหน้า ฟินไหม ฟินไหม อ๋อฟินไหม อ่ากินเบคอนตาม กินแฮม คาโบนาร่านี่ถือว่าเป็น อาหารที่ชอบไหม ชอบใช่ไหมลูก แต่ชอบกินที่ไหนมากกว่า
นะ
ชอบกินร้านไหนมากกว่า
คาเฟ่
<laughs> ชอบกินซานตาเฟ่อะ อ๋อซานตาเฟ่เขาว่าอร่อยกว่าว่างั้น อืมอ่ะให้ AVA กินไปก่อน งำ
ทุงแล้วสองตัวแล้วก็บับบาริโดโคโคริโดแล้วก็ บารารีนาคาปูชิน่าค่ะทุกคน
ใครก็ไม่รู้จักทุงทุงไหนอะ
นี่ทุงทุงซังฮูดา
ทุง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 คือใคร
ใช่ ทุงทุงคือตัวทุงทุงนั่นแหละ
ตัวทุงทุง
ใช่
ตัวใหม่เหรอ
มันคือตัวเก่าแล้วปะโถ
นี่นี่นี่คุณอิ่มแล้วเหรอเนี่ย
ใช่สิ
กินผลไม้ไหมลูก
กินผลไม้แล้วอิ่มแล้วด้วย
อิ่มแล้วด้วย รอพ่อก่อนพ่อยังไม่อิ่ม
ลบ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 
ทุงทุงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุงทุง
อ๋อเล่นเกมรอไปก่อน ไปเป็นดาว TikTok ต่อ เออดาว TikTok
นี่ค่ะทุกคน
<laughs> ดาว TikTok โชว์อีกแล้ว อ๋อ ดาว TikTok นี่เปลี่ยนมุมถ่ายอีก ดาว TikTok ถ่ายตลอด อ๋อ โอ้ดูลูกสาวพ่อ โอ้ซ้อมซ้อมซ้อมเป็นดาว TikTok เฮ้ย เอาอีกแล้วหรือ วะ ดาว TikTok
โอ้โหเอ้ยอุตส่าห์แอบเนียนๆไว้
เอวาเป็นไง วันนี้ได้ลองกินแล้วเป็นไง
ได้อร่อยแต่ว่าไปซื้อดิลิฟีตลอด
เอา ไปต่ออีกหรือ
ตอนนี้เป็นเวลา
กี่โมงอะลูก หกโมงครึ่ง ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลนครปฐมแถวบ้านนะครับ เดินเล่นต่อพี่เขาอยากกินเดลิควีน ไปต่อ
อะไร
มาต่อเลย ต่อเลย ไอติม กินไอติมต่ออีก ไป เดินต่อ อันนี้ใช้ ใช้แต้ม ของฟลูแลกฟรี ใช้แต้มแลกฟรี อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อย กินดีๆนะระวังหยดนะโอ้ยเรือทิชชู่มาเนี่ยไอ้บา
ไปเอามาดิ
เรือทิชชู่มา ไม่เป็นไรถือดีๆจะถึงรถแล้ว โอเคเดี๋ยวเตรียมกลับบ้านได้นะ วันนี้ก็จบกลับไปนอน สรุปว่าพรุ่งนี้โรงเรียนหยุดยาวอีกแล้ว โรงเรียนพี่เขาหยุดยาวอีกแล้ว อยู่บ้านยาวๆอีกแล้ว หยุดยาวทำไมนะ
ให้ทาย
ต้องระวัง
เราหยุดกี่วันเราหยุดกี่วันให้ทายทุกคนคอมเมนต์มาว่าว่าเราหยุดกี่วัน
หยุดกี่วันอ่ะเฉลยที่หยุดกี่วัน
ไม่บอกไม่บอกให้ทุกคนคอมเมนต์มาเอง
ไม่บอกเหรอ อ่ะแล้วทำไมคุณครูถึงให้หยุดอ่ะ เพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่ามีเชื้อโรคระบาดเยอะคุณครูก็เลยให้หยุด
อ๋อเชื้อโรคระบาดสงสัยมีเด็กเป็นโควิดเยอะมั้ย หรือเปล่า ก็เลยหยุดใช่ไหมลูกฉะนั้นต้องระวังใช่ป่ะไปโรงเรียนเด็กๆก็ต้องทำไงใส่แมสไหม
ใช่
ใส่ปกติเอวาไปเอวาใส่แมสไหม ใส่ใช่ป่ะลูก เออต้องใส่แมสนะต้องระวังเนาะ
แต่ว่าถ้าเราแบบเราอยากถอดแมสแล้วก็ห้ามถอดเราต้อง <coughs> ต้องฝืนๆไว้
อืม แต่ต้องทำไงล้างมือให้สะอาดด้วยใช่ไหม ล้างมือให้สะอาดด้วย โอเคอันนี้เดี๋ยวเตรียมกลับบ้านได้ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย